คุณพระช่วย
เราใส่ชุดอะไรอินเดีย
สาลี่ไง
โอ้ฉันน่ารักมาก อุ้ย
นี่มันจะมีที่พิเศษ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันมากแก่อินเดีย เราเราลองพูดชื่อประเทศที่เราอยากไปกันมาไหมหนึ่งสองสาม สรุปยอดเจ็ดคนรวมอยู่ที่
เกือบล้านสอง
ทุกคนวันสุดท้ายที่อินเดียแล้ว Happy Halloween เรากำลังจะไปเดลีกันนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับกันนะคะ
ไปเราเดินกันไปช็อป
เค ไปค่ะ
check out กันดีกว่า bye
ตอนนี้นะคะเรา
เวลา check out คือแค่เอาตัวถ้าตัวห้องอย่างเดียวอะประมาณแสนหนึ่งแต่ว่าอาหารโดนไป
สองแสนรูปีนะคะ ค่าอาหารแล้วก็ค่า drink สองวัน
ก็คือประมาณ
ก็ตกประมาณแปดหมื่นใช่
เออจริงแล้วก็ดับอีกกูจะอึ้งแดก การเดินทางของเราสิ้นสุดแล้ว
ว่าเขาน่าจะเป็นนักดนตรี
ใช่เขาบอกเขาเป็นนักดนตรี
เรายังไม่สิ้นสุดค่ะเราเหลือนิวเดลีอีก
เออโอเคไปนิวเดลีกันต่อ
เหลืออีกสอง flight ค่ะก่อนจะถึงบ้าน เดี๋ยวเราจะไปถึงนิวเดลีประมาณสี่โมงเราก็จะไปหาอะไรกินกันต่อไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ไม่ outdoor เพราะว่าฝุ่นสี่ร้อยที่นิวเดลี
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ไปอยู่ที่ไหนกันโอเคค่ะเจอกันค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงนิวเดลีแล้วนะคะเรียบร้อย ตอนแรกเนี่ยจะไปร้านอาหารหนึ่งที่
ไกด์แนะนำ
ที่ไกด์แนะนำใช่โอเค ซึ่งร้านนั้นพอไปถึงปุ๊บร้านปิด เราก็เลยทำไงดีวะหาร้านอื่นไม่มี
เพราะวันนี้มันเป็นวันที่เทศกาล
เดวาลี
เดวาลีคือส่วนใหญ่เป็นเทศกาลที่เขาอยู่บ้านทำบุญกันอะไรประมาณนี้คนก็เลยอยู่บ้านกันร้านอาหารส่วนใหญ่ก็เลยปิด ซึ่งตอนแรกอะฉันบอกไกด์ว่าให้โทรไปจองให้ก่อนได้ไหมไกด์บอกไม่ต้องไปได้เลยไปได้เลย พอไปถึงปิด
ปิดเราก็เลยเลือกทางแก้ด้วยกัน
มาโรงแรม
มาโรงแรม
ร้านอาหารในโรงแรมยังไงก็เปิด
ใช่
เราก็เลยแบบโอเคกันกินข้าวในโรงแรม
ซึ่งตอนนี้เราอยู่โรงแรมที่ชื่อว่า
The Imperial เดี๋ยวรออาหารเสิร์ฟกันนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะยังไงอะพี่
อ๋อ
yes
นี่มันจะมีที่พิเศษนี่เราจะกินข้าวตรงนี้
โอเค
แต่กูงงว่ามือกูหายไปไหน
เอานี่วันวัน
พี่แอมอันนี้อันนี้คือเป็นเป็นโต๊ะแบบพิเศษเหรอ
ใช่
แอมมี่เธออายุเท่าไหร่แล้ว
ก็เธอชวนฉันเล่น
และนี่คือมื้อสุดท้ายนะ Happy Diwali นะทุกคน
Last
Plus India นี่นะฮะ มีทั้งนานนะฮะ นานเนย นาน garlic นะฮะ
เป็นไฟ
ฉันจะได้กิน
เป็นฟราย
butter chicken ละฉันยังไม่ได้กิน
เออ ขอให้เธอได้
มาไม่ได้กินอินเดียเลยอ่ะ
เพราะทุกคนไม่ยอมกิน
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าทั้งทริปเราเนี่ย ใครชอบที่ไหนมากที่สุด เริ่มมาจากที่ใครข้อสอง
พระราชวังไม่ลำบาก ดีสัตว์คุณชัด คุณพระตกใจ คุณพระช่วย
Thank you.
คือรู้สึกว่าเห็นภาพตั้งแต่ตอนดูแล้วรู้สึกว่าแบบพอได้มาอยู่จริงก็โอเคทุกอย่าง โรงแรมแล้วก็แบบมีแบบน้ำพุทุกอย่างมันคือแบบในฝันนะมองเข้าไปในตรงที่เป็นสวนข้างในบ้านที่เราเดินเล่นแฟชั่นโชว์อะโอ้มีความสุขมาก
โอเค
เหมือนเป็นการพักผ่อน
คนต่อไปแอมมี่อะไรอย่าง
แอมมี่
ใจสแมร์ชอบโรงแรม
เซยากาศ
เสื้อ
เซยากาศ
เราใส่ชุดอะไรอินเดีย
ชุดอะไร
ชุดอะไรเวลาใส่
สาลี่ไง ที่มันฟูๆนุ่มๆอ่ะ
สาลี
ใช่ปะ
จบยัง
หรือที่มันเป็นดำๆอ่ะที่ที่กินกับข้าวเกาหลี
สาหร่าย
หรือหรือแบบที่เป็น bossoq อ่ะ
สารแหน่
ฉันรู้ตัวด้วย
หรือหรือแบบหรือแบบว่าพวกที่พวกเราชอบไม่มีอ่ะ
สาระสาระ
เจ๋งมาก
สมอง สาหัสอีดอกคลิปเนี้ย อ่าเชิญคุณดีมคนต่อไปค่ะ
ถ้าให้ฉันเลือกฉันเลือกใจสแมร์ฉันรู้สึกว่าฉันชอบโรงแรมด้วย แล้วก็ฉันประทับใจ Golden City แบบหมายถึงว่า
ในเมือง
มันเป็นในเมืองด้วยที่ไปตลาดอะไรเงี้ยก็รู้สึกชอบ แล้วไปขี่อูฐก็ชอบอีกรู้สึกว่าโดยรวมๆเลยอะคือใจสแมร์ฉัน happy สุด
จริง ๆ กูว่ากูจะชอบลำบากสุด แต่ว่าที่ได้ใจกูที่สุดอะกูชอบลำบาก แต่ที่ได้ใจกูที่สุดคืออูฐ อูฐฉันน่ารักมากเลยทุกคน นี่ อูฐฉันน่ารักมาก อูฐฉันน่ารักมากอุ้ย เขาจู กูแค่รักอูฐอะอูฐมันมองตากูแล้วว่ากูรู้สึก connect มากแล้วกูแบบจะร้องไห้ที่กูหันไปเห็นมันแบบว่า
โดนจับ
ที่เสียบเออที่เสียบจมูกอะกูอยากจะร้องไห้เพราะกูรู้สึกว่ากูสงสารมัน
โอเค
เอออ่ะอ่ะตาคุณก้อย
แปลกมากกูว่ากูไม่ได้มีที่ไหนที่ชอบที่สุดขนาดนั้น แต่ถ้าให้กูเลือกกูกูเลือกทัชมาฮาล
กูว่าแล้ว
กูกูรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบว่าโอ้ทำไมกูถึงมาที่นี่ แล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบ โอเคมึงสวยจริงอ่ะคุ้มคุ้มคุ้มประมาณนี้พี่เตีย
อ่ะ
ชอบใจสแมร์เหมือนกันคือกูว่าใจสแมร์มันแบบว่า อาหารก็อร่อย โรงแรมก็สวยมาก
กูชอบมาก
สวยงามอุ้ยเลิศจังเลยอ่ะอารยธรรม
แล้วไอ้ตอนจังหวะที่เราไปเมืองกันอะที่ไปตลาดกันอะกูชอบมาก แล้วกูรู้สึกว่ากูเสียดายมากที่แบบเรา spend time กับมันน้อยแต่กูเกรงใจเพื่อนกูรู้ว่าคือคนแบบไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว
กูจริงเหรอใช่ตรงนั้นดิที่กูพวกกูไม่ได้เข้าไปใช่ไหม
ตรงนั้นถือว่าทั้งหมดนั้นแต่ว่าร้านนั้นอะกูก็รู้สึกว่าจริงๆกูอยู่ appreciate มันได้อีกแบบเป็นชั่วโมงอะแต่ว่าแบบกูเข้าใจว่าแบบพอพวกมึงไม่ไหวแล้ว
ใช่วิ
อ่ะวิเลต
ฉันชอบใจสแมร์เหมือนกัน
กูอะชอบโรงแรมแบบกูชอบเมื่อวานสุดตรงที่แบบหนึ่งเลยคือพอเราไปเที่ยวเมืองปุ๊บสองเราได้พักแบบได้พักจริง ๆ กับโรงแรม
ได้สระว่ายน้ำ
กูชอบ moment นั้นมาก แล้วก็ชอบที่ปิดจบด้วยการขี่อูฐแต่หลักๆก็คือชอบโรงแรมและโรงแรมสวยมาก
มึงแบบนึง
อันนึงที่กูประทับใจประทับใจไกด์ bossoq มาก ขอบคุณ bossoq มากเพราะจริงๆอ่ะ bossoq arrange ทริปนี้ให้พวกเราทุกอย่างเลย
ใช่ใช่
ตั้งแต่แบบวางแผนจองตั๋ว
ทำหน้าที่ทุก
คือทำทุกอย่างจริงอ่ะ
มาดากัสการ์ด้วย
กราบเพื่อนนะคะ
บอสสอบสมมติว่ามีคนมาจ้างให้บอสสอบแบบสามารถทำสิ่งนี้แล้วไปกับเขาบอสสอบคิดเท่าไหร่เผื่อ
ถ้าหล่อไม่คิดเงินเลยค่ะ
ขอคิดอีกทีขอคิดอีกทีขอคิดอีกทีแต่เหนื่อยเอาจริงๆเหนื่อยไม่หมายถึงว่าเอาจริงๆตอนแรกตั้งอะตั้งใจจะพาเพื่อนๆแบบมาสบายแต่มีวันนี้วันหนึ่งอะรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนกูเดาใจยากเหมือนกันเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลา
Love you
เราเจอกันใหม่ทริปหน้า ขอเป็นทริปสบายๆ เจอกันใหม่ทริปหน้า bye
เดี๋ยวให้
โอเคทุกคนตอนนี้ถึงไทยแล้วเราจะสรุปยอดให้สักนิดนึงเพื่อที่สมมติว่าใครจะไปอินเดีย
ใช่
เพื่อไม่รู้ว่าจะมีใครตามรอยแล้วบ้างไหมเพราะว่าเออเหมือนกับว่า
เหมือนกับว่าไม่ใช่การเที่ยว
เท่าไหร่
ลองดูลองดูเผื่อคนอยากตาม
แต่เผื่อว่า เดี๋ยวเราจะสรุปเอาเป็นยอดรวมก่อนละกัน ทั้งหมด เจ็ด วัน หก คืนนะคะ สรุปยอด เจ็ด คนรวมอยู่ที่
เกือบล้านสอง
จริงๆ แล้วตอนแรกเราวางแผนไม่ได้คิดว่าจะถึงขนาดนี้ แต่ว่ามีการเพิ่มโรงแรมมีการในเรื่องของอาหาร
อาหารก็คือกินเหมือนบุฟเฟ่
อาหารอะไม่เท่าไหร่ เครื่องดื่มมึงอะ
ใช่
ไม่ต้องมามึงอ่ะ
มึงอะอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปดีกว่า เอาเอาอย่างอย่างแรกเลยคือจริงๆ แล้วไปเนี้ยเราจ้างไกด์ไปด้วย What What's your name?
My name is Prashant and I'm their tour guide.
ซึ่งพี่บอสหาไกด์จากที่ไหนคะ
หาใน
หาจากหน้าตา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คลิปอะคลิปบอกบอกไกด์รอตลอด
ไม่กูไม่ได้หาคือจะบอกว่าคนที่กูคุยอ่ะคือคนที่ไปรับวี
Thank you Namaste
ก็คือบอสเราไปหาในกลุ่มเขาเหมือนชื่อกลุ่มใน Facebook ว่าเที่ยวอินเดียด้วยตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าเลยเป็น Facebook เดี๋ยวแปะให้
ใช่แล้วเราก็เลยเข้าไปนั่งหาแล้วมีรุ่นพี่ที่คณะเคยใช้บริการเขาคนที่ไปรับวีมา
เขาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ขับรถอยู่แล้วเขาก็เปิดรูปให้ดูว่าเขาเคยรับพี่หมิวลลิตามาด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ใช่
อ่า
โอเค ซึ่งค่าไกด์อยู่ที่
สี่หมื่นสามคือเขาจะเหมือนแบบว่าเราอะคุยกับเขาคนกลางเนี่ยเขาจะหาทั้งแบบคนขับรถตั้งแต่เมืองแรกตั้งแต่เมืองเดลีที่เรา land ถึง แล้วก็มาส่งเราถึงเมืองใจเปอร์ แล้วก็เมืองใจสแมร์ที่เป็นทะเลทรายอะก็จะมีอีกคันหนึ่งมารับใช่ไหมก็คือรับหมดเลย
นี่รวมทั้งหมดคือสี่สี่หมื่นสาม
ใช่
แต่พูดเลยว่าไกด์อะต้องจ้าง คือต้องบอกว่าไปอินเดียจริงๆอะไปได้นะ ถ้าไม่ติดเรื่องฝุ่น แต่ยังไงก็ต้องมีไกด์เพราะว่าพอมีไกด์แล้วสบายใจเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนถ้าใครจะเข้ามาเขาก็จะคอยห้าม
เออ
ใช่
เพราะแต่อันนี้ก็คือรวมค่าค่าไกด์ที่มาอธิบายข้อมูลอะไรให้เรา
ถูกต้องคือจริงๆไกด์วันละห้าร้อย
เขาจะมาคู่กันคนขับรถกับไกด์
แต่แยกกันได้แยกกันได้ แต่หลักๆก็คือถ้าใครมาเองอ่ะแนะนำให้มีทั้งคนขับรถ แล้วก็ไกด์ด้วยก็จะดี
เสร็จปุ๊บ
เรื่องตั๋วเครื่องบินเลยก็ได้
ขาไปกลับการบินไทย business class
Business class นะคะ
แต่มันบินแค่สามชั่วโมงเอง
ใช่
มันบินสามชั่วโมงครึ่ง
ใช่สามเจ็ด
การบินไทยเข้าได้นะคะ
ต่อคนนะคะ
รอบหน้าไป
ทุกสายการทุกสายการบินได้ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไล่โรงแรมไปทีละอันเนาะโรงแรมแรกคือ
โรงแรมแรกคือเมืองอักราที่เราไปนอนเขาเรียกว่าอะไรที่เราไปนอนวันเช้าที่ตอนแรกเขาจะไม่เช็คอิน
อ๋อโรงแรมชื่อ Taj View
จำได้แล้ว
เห็นเมืองเห็นวิวแต่เราไม่ได้ดู
คือห้องเราไม่เห็น
ไม่ทัชมาฮาลอยู่ตะวันออกหรืออยู่ตะวันตก
คือว่าเราขายก่อนเข้าโรงแรมว่าโรงแรมนี้เห็นทัชมาฮาลยกเว้นห้องเรา แต่ให้กูไปดูดาดฟ้า
ไม่แต่เราคิดแล้วว่าตอนแรกจริงๆมันมีมันมีห้องที่สามารถเห็นวิวทัชมาฮาลได้แต่เราแบบประหยัดเงินไงเราก็แบบประหยัดเงินไปอยู่โรงแรมอื่นแทน
ประหยัดเถอะเพราะโรงแรมต่อไปมันแสน
ซึ่งห้องทัชคือคือละ
คือคือละจริงๆมันรวมแล้วทั้งหมดประมาณแบบ สองหมื่นหนึ่ง
ซึ่งสองหมื่นหนึ่งสามห้องก็เท่ากับห้องละประมาณเจ็ดพัน
อันนี้คือรวมกับราคาที่เป็นแบบ check in early แล้วนะเพราะจริงๆแล้วคือเราเช็คอินมาครึ่งหนึ่งครับเป็นครึ่งวัน
คืนละเจ็ดพันหารเจ็ดก็คนละพันอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ห้องละเจ็ดพัน
อ๋อห้องละเจ็ดพัน
หารเจ็ดก็ประมาณคนละสามพัน
ดีนะที่ดีไม่ได้ละสามพัน
ไม่แต่มันจะจ่ายเต็มเสร็จปุ๊บมันหารผิดหม้อถูกจังเลย
ใช่แม่หมดสองล้านแน่
สองล้าน
อ่ะอันนี้แค่คืนแรกต่อมาคืนที่สองเราไปที่ไหนคะ
คืนที่สองเราไปใจเปอร์กันแล้วฮะไปอยู่เมืองสีชมพูเป็นพระราชวัง
อันนี้คือบีเจอร์ตันถูกไหม
บิเจอร์ตัน
ที่ลำบาก
สถานการณ์ว่าเรากำลังจะนั่งรถไปงานลาตีงานอะไรนะงานบิเจอร์ตัน
งานบิเจอร์ตันเราจะเป็นซื้อเจอรู ซื้อลำบากคือจริงๆอ่ะจริงๆมันมีห้องตั้งแต่ราคาหลักหมื่นคือที่ถูกสุดอะคือที่กูจองคือราคาห้องละสามหมื่น แต่ห้องใหญ่สุดของพวกเธอห้องประมาณสี่หมื่น จริงๆมันมีแพงกว่านั้นอีกคือมีไปถึงสี่แสนเลย
โอ้ จริงเหรอ
คือเป็นห้องแบบ
อ๋อที่นี่ใช่ไหมที่เขาเดินมาหาเราตอนดินเนอร์บอกว่ามี
ถึงหลัก
option ให้เลือกร้าน
ใช่ คือมี option ที่แบบดินเนอร์ที่แบบเป็นราคาเป็นหลักล้านด้วย
กูอยากเห็นเราน่าจะไปดูอ่ะ
มึง
ขอเขาถ่าย
ไหมล่ะ
เขาน่าจะเป็นคนพักอยู่
ไม่เพราะอันนี้ก็คือละสามแสนต่อห้อง
ไม่ไม่
คือละแสนสามห้อง
สามห้องรวมแสนหนึ่ง
เดฟ
ไปดีคนละล้านสอง
อ่ะก็เท่ากับว่าที่ที่ลำบากเนี่ยไปเจ็ดคนคือตกคืนละแสน
ใช่
จากห้องเนี่ยเฉลี่ยถ้านอนได้สองคนก็ประมาณสี่หมื่น
ใช่ใช่ใช่
สี่หมื่นซึ่งประเด็นสำคัญที่มันบวกมาด้วยเพราะว่าลำบากเนี่ยเราเลือกที่จะนอนสองคืน แต่จริงๆเรายังใช้ลำบากไม่คุ้มเลยนะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสได้กลับไปลำบากนะคะ จะมี pool เนาะ
เขาสปาเขาให้ใช้ฟรีด้วย
ขี่รถม้า
จริงๆมันมีหลายอย่างมันมีโยคะตอนเช้าแต่ไม่มีใครตื่นเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
มีเรียนทำขนม มีมีปั้นหม้อ
แต่สิ่งที่เราทำคือเดินแบบ
ใช่
และเต้น
ให้เล่นเดินแบบ
จริงๆเอาต่อแม่ต่อจากลำบากต่อไปคือโรงแรมอะไรคะ
โรงแรมทะเลทราย
อุ้ยมันมี private pool จริงๆอ่ะ สวยงาม สุดๆนี่โรงแรมสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ใช่
พวกทีมนี้มีแค่สามโรงแรมเอง
<laughs>
เมื่อกี้เราบอกสามโรงแรมรอบไปด้านสอง
เมืองก็โรงแรมคือละแสน
สามโรงแรมโรงแรมแรกทำอะไรนอนเพราะว่าโรงแรมที่สองเดินแบบโรงแรมที่สามอ่ะเดินแบบไม่พอเดินแบบอีกแล้วเสร็จปุ๊บพอมืดพอมืดพอมืดแล้วเดินแบบไม่ได้ทำอะไรหาว่ามี facility อะไรบ้างพอไปเดินหาปุ๊บปิดหมดแล้ว เป็นเหี้ยอะไร
ไม่ facility ก็ไม่ไหวเจอแมลง
คือมีเงินอย่างเดียวนอนไม่ได้ต้องโง่
แต่คนดูชอบมากเขาบอกว่าตั้งกล้องชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะอย่าเห็นที่พี่เมา
แต่ถ้าชอบชอบแบบนั้นไม่ต้องให้กูไปอินเดียมั้ง
คือคือที่จริงๆคือในใจก็ราคาพอกันเลยแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ต่อต่อคืนเหรอ
ต่อคืน
ที่เนี่ยมีการกินข้าวในดงหญ้า ซึ่ง
มือ
ไม่ใช่ดงหญ้าไม่ใช่เอาใหม่ใหม่พูดผิดพูดผิดเอาใหม่ใหม่
ในโดมเขาสร้างโดมขึ้นมา
ใน จริง
เป็นกระโจมมันเป็นกระโจม
การกินข้าวในดงป่าของประเทศอินเดีย ซึ่งซึ่งคือหรูหรามากแต่ข้อแรกคือมีโต๊ะเดียวทุกคนคือจริงๆแล้วก็พูดเลยก็ว่าถ้าคนชอบอะชอบจริงๆแต่พวกเรา
ถ้าคนไม่ชอบล่ะ
ใช่
จริงๆอ่ะกูก็ยังชอบคือกูอ่ะชอบ
สวยมากไม่มึงชอบจริงเหรอตัดภาพไป
ใช่ซึ่งซึ่งโรงแรมนี้จริงๆ Facility ก็มีเหมือนกัน เราก็
ไม่ได้ใช้
นิดหน่อย
เฮ้ยเราได้ใช้เพราะเราอยู่ในสระว่ายน้ำในห้องนัตตี้
กิจกรรมยามว่างซึ่งไม่มีคิดไม่กี่นาที
Facility ค่ะ
อันนั้น facility ในห้องพัก
คือ
แต่เราได้ไปดูโชว์เขานะโชว์เพลง
โชว์อินเดีย
โชว์อินเดีย
ไปดูโชว์ประมาณห้านาที
เราได้ใช้บันได
ไปนั่งกินข้าว
เราได้ใช้บันไดของเขา
กินข้าวอ่ะไปไปลองแล้ว
ไปลองกินข้าว
เราเราได้ใช้บันไดของเขานานอยู่
เดินไปจริงเดินจนฟ้าจะมืดแต่เหี้ยแต่โดยจบก็คือคือละแสนเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยสี่ห้องปะห้องก้อยที่
วาย
ห้องก้อยใหญ่สุด
มึงเอากูกลับเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
ห้อง
กูดูคลิปนะกูเหมือนเด็กยากไร้
pool access เป็น pool access
ใช่ห้องห้องก้อยตื่นมาก็โดดน้ำแล้วอาบน้ำก็กวักอยู่เลยแต่ต้องเอาผ้าถุงไปนะ
ไม่แต่ขี่อูฐอ่ะไม่รวมนี่
ไม่รวมไม่รวมเราจองแยกจองแยกคือจริงๆโรงแรมเขา
ก็มีไอ้โรงแรมก็มี
ใช่โรงแรมเขาก็มีจองให้แต่ก็ราคาก็จะแพงขึ้นแต่คือเราก็ได้คุยกับไกด์
คือแสดงว่าเชียร์ว่าถ้าไปอ่ะไม่ควรจองของโรงแรม
ไม่ได้
ใช่
เปิดได้ราคาที่ถูกกว่า
ใช่
ถ้าเราไม่มีไกด์เราก็ถามโรงแรม
ทั้งหมดประมาณ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
เจ็ดคนเจ็ดคน
หารเจ็ดอุ้ยก็โอเคนะ
จริงราคาไม่แพง
ประมาณสามสี่ร้อยประมาณนี้ต่อคน
อ่ามีค่าใช้จ่ายอะไร
มีค่าเครื่องบินในประเทศค่าเครื่องบินในประเทศ
โอ้
แต่เครื่องบินในประเทศ
ไม่ดีนะ
แม่ง cancel ต้องระวัง
ดีกว่าที่คาดอ๋อแต่มันเลื่อน
มึงนับค่ากระเป๋าเพิ่มด้วยนะ
เออใช่เฮ้ยในประเทศสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลนะตีรอบยี่แปด
ห้ามเกินสิบห้ากิโลนะคะต่อใบ
ใบอ่ะ
บวกไปหมื่น
แต่หมื่นหนึ่งสำหรับเจ็ดคน
ไม่ไม่ใช่
ใช่
สำหรับเจ็ดคนบางคนมันไม่เสี่ยง
ใช่ บางคนมันเยอะ
ถั่วถั่วเพื่อนกันถั่วกัน
แต่ค่าตั๋วในข้างข้างในประเทศก็คือประมาณแบบ flight ละสี่หมื่นอ่าไจเปอร์ cancel ก็เลยไปเดลีก่อนแล้วไปเดลีแล้วก็ไปเจสแมร์แล้วก็เจสแมร์กลับมาเดลี
ซึ่งจริงๆอ่ะมันเราบินแค่สองเที่ยว
ใช่จริงๆเราบินแค่สองเที่ยวซึ่งซึ่งเที่ยวหนึ่งอ่ะพอรวมทั้งหมดอ่ะสองเที่ยวประมาณเจ็ดหมื่นก็ตกคนละหมื่น
โอ้เย็ดแพงเหมือนกันนะ
ทีนี้สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะแพงเลยที่หมดกับไปเยอะก็คืออาหารและเครื่องดื่ม
แพงมาก
มันแพงเพราะมึง
เพราะเราไง
เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารอินเดีย
ไม่
ไม่แพงเลย
ก็นี้ค่าครองชีพของมันไม่ได้สูง
ใช่มันไม่แพงแต่เราอ่ะไม่กินที่ไหนเลยนอกจากในโรงแรม
ใช่แล้วเรากินเหล้าอีก
แล้วเราก็ไปบอกเชฟให้ทำผัดกะเพรา
คุณน้ำหอมลอง request กะเพราไปดูโดยการบอก ingredient เขาไปนะคะ
ฉันว่ามันเป็นแพงตอนที่เรานั่งกินในโรงแรมนั่นแหละ room service
อ่ะอ่ะค่าอาหารหมดไปเท่าไหร่
คือตอนแรกแลกเงินมาแสนหนึ่งแล้วก็หมดแล้วก็ไม่พอ
ก็ตั้งแต่แสนหนึ่งนั้นหมดก็จบ
ก็ช่างมันเถอะเนาะ
เหมือนมันเป็นรวมกับค่าโรงแรมไปด้วย ก็สมมติประมาณแสนสี่
เด็กประเทศเนาะไม่เด็ก
ก็คนละสอง
เจ็ดก็เป็นสองหมื่น
เออเออ
อาหารคนละสองหมื่นแพงวะวะ
วันละสามพันตกมื้อละพัน
เฮ้ยไม่แพงว่ะ
แต่อยาก
ไม่ใช่ไม่แพงคือหมายถึงว่า
ไม่ได้แย่
กับอาหารที่เรากินอ่ะ
ตามพฤติกรรมเรา ตามพฤติกรรมเรา
เพราะเราตามใจปากมาก
ต้อง
ก็คือจบที่เท่านี้ทั้งหมดก็คือเนี่ยแหละค่ะทั้งทริป
ประมาณล้านสอง
ล้านสอง
เดี๋ยวไปทริปอินเดียกับทำ เอ็ม วี อันไหนเข้าเนื้อออกกัน
อ๋อเท่าไหร่นะ
พอเลย
มึงที่บอกว่ากูบอกว่าล้านสองกูก็หารเลขเจ็ดหมื่นแล้วนี่ก็ก็คนละหมื่นกว่าบาทเอาแล้วที่มึงถูกแล้ว
อีนี่มึงหยุดดิ
อย่าให้ดี plan คนละแสนแล้วหันมาเก่งนะแล้วหันมาแสน
หยุดที่แรกเก่ง
เด็กเตรียมกูว่าหยุดหารเลขดิก็คนละหมื่นกว่าบาท
คือกูพูดเร็วแต่ว่ากูรู้ว่าแสนแต่กูพูดมึง
อ่ะอ่ะ
แก้ตัวหรือเปล่าแก้ตัวหรือเปล่า
สรุป moment ซะหน่อย
อ่ะอันนี้คือทริปอินเดียแบบ Friendsfly นะคะ
ซึ่งอย่าลืมโหวตแฮชแท็กมามีอยู่สี่อันในนั้นลองดู
เขาจะโหวตอีกเหรอประเทศหน้า
เขาโหวตคนเจ็บนิด
ใคร
เจ็บนิดๆกับโอบา
เห็นไหมกูบอกแล้วกูเลือกอันนี้มันใช่
เจ็บนิดๆอ่ะมีเกินหนึ่งคนได้ที่พี่
มีเกินหนึ่งคนสองคน
มันเยอะกว่านั้นค่ะ
เอาปะจริงๆกูว่าชื่อ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งสองสาม
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะอินเดีย
กูชอบอันนี้
ไม่กูว่า
ได้
คนที่โหวตเยอะสุดในนั้นไม่ใช่ชื่อแฮชแท็กนี้ คนเป็นว่าไกด์หล่อมากค่ะ
ใช่
กูให้แฮชแท็กชื่อทริปนี้
อ่าสรุปจบ
พูดถึงทริปหน้ากันดีกว่า
ทริปหน้าไปไหนกันดี
ไปสบาย
ทุกคนทุกคนเราลอง
สบาย
กูไม่ไปกับมึง
ไหนวะ
กลัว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 
น่ากลัว
เราเราลองพูดชื่อประเทศที่เราอยากไปกันมาไหม
หนึ่งสองสาม
ไอ้
กรีซ
เฮ้ยมันจริงมันคิด
อีดอกกูคิดว่าคำรามอีก
อ่ะแล้วมาไปไหน
ประเทศคำรามนี่อะไรมึงก็ไม่คิด
สเปนสองกรีซสอง
เอเอดี
อ่ะแล้วงั้นสเปนกับกรีซต้องแข่งกัน
สเปนกับกรีซให้คนดูโหวตไหม
มึงมาเลย
ไม่ไม่ให้โหวตแล้ว
อยากรู้ว่าสเปนกับกรีซอยู่ติดอยู่ใกล้กันปะ
ใกล้
เฮ้ย
ใกล้ใกล้
ใกล้อ๋อ
ใกล้แค่ไหน
แต่ว่า
คือใกล้
ใกล้
จนกว่าฉันจะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เนี่ยแม่งถึงอยู่แต่โรงแรมมึงแอร์ร้องเพลง
แต่ ว่ามึงจะให้เขาโหวต
ปีหน้าสองพันไม่โหวตก็บอกว่าจะไปไหน
ไม่ก็นี่ไงมันเหลือแค่สเปนกับ มันมันเหลือสเปนกับอะไรนะ
กลัวได้ไปอ้
กลัวได้ไปอายแน่
สเปนกับอะไรนะ
เจอกัน Friendsfly ปีหน้าบ๊ายบาย
อุ้ยปีหน้ามันนานมากเลยนะ
ก็ไป
มึงมึงเหลืออีกหนึ่งเดือนอ่ะแต่ถ้ามึงบอกว่าเจอกันปีนี้มึงไปเดือนไหน ฮะมึงไปเดือนไหน
อ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะที่เรามานั่งเสียงดังตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน
โมโนโอมากาเซ่
อร่อยมากเลยร้านเนี้ยเดี๋ยวแปะรูปให้ดู
อร่อยทุกอย่างเลย
เป็นร้านที่กินแล้วอิ่มมาก
มึงกูรู้สึกว่าเขาใช้วัตถุวัตถุดิบดีเว้ยมันแบบมันเลย
ปลามันสดมาก
บาย
บาย